ครับวันนี้ ศาลฎีกาเนี่ยได้มีคำพิพากษาแล้วนะครับในคดีที่ครูปรีชาเนี่ยฟ้องลุงจรูญในเรื่องของยักยอกแล้วก็รับของโจรนะครับคดีนี้มันยืดเยื้อมาตั้งแต่ตอนผมเข้าไปทำเนี่ย ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาปี 60 แล้วแหละนะครับแล้วก็ครูปรีชาฟ้องมาเนี่ยสู้คดีกันเกือบ5 ปีนะครับทางเราเนี่ยลุงจรูญเนี่ยชนะคดีตั้งแต่ศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์นะครับแล้วก็ครูปรีชาเนี่ยเขาก็ได้ขออนุญาตศาลนะครับยื่นฎีกา นะครับปรากฏว่าศาลก็อนุญาต แล้วก็วันนี้ศาล ฎีกาได้มีคำพิพากษาแล้วนะครับค่อนข้างจะชัดเจนแหละว่าครูปรีชาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของสลาก นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องลุงจรูญได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้ฟังจากคำพิพากษานะครับมันก็คือ เขาได้ระบุมาค่อนข้างจะชัดเจนของพยานแต่ละคนนะครับรวมถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วย นะครับว่าสิ่งที่ให้การเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงยังไงคิดว่าหลังจากวันนี้นะครับจะเอาคำพิพากษาเนี่ย ไปดำเนินคดีต่อนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยทางลุงจรูญเนี่ยได้มีการฟ้อง ครูปรีชาแล้วก็ทางทนายวรยุทธ์ไว้ในเรื่องของร่วมกันฟ้องเท็จมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าศาลในคดีนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้รอคดีนี้ก่อน นะครับแต่ว่าวันนี้คดีนี้ถึงที่สุดแล้วแหละนะครับเพราะว่าศาลฎีกาตัดสินแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะไปขอให้ศาลเนี่ยดำเนินพิจารณาต่อนะครับแล้วก็จะเอาคำพิพากษาไปใช้ในทุกๆคดีนะครับไม่ว่าคดีที่ได้มีการแจ้งความที่กองปราบด้วยแล้วก็เรื่องอยู่ที่พนักงานอัยการก็มี นะครับก็คิดว่าครูปรีชาน่าจะถูกดำเนินคดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟ้องเท็จแจ้งความเท็จนะครับนำสืบเท็จน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับก็ผมก็คงทำหน้าที่เป็นทนายความลุงจรูญต่อในส่วนของการ ดำเนินคดีกับของครูปรีชาแล้วขอบคุณ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเลยนะครับให้กับผมแล้วก็ทาง ลุงจรูญนะครับว่าลุงจรูญแล้วก็ครอบครัวเนี่ยฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจมาตลอดเลยนะครับสวัสดีครับ
กดไลค์ให้กล้องหน่อย กดไลค์ กดไลค์หน่อยได้ไหมครับ กดไลค์หน่อย กดโฆษณา
คดีนี้ ครูเป็นผู้ฟ้อง เขายักยอกทรัพย์รับของโจร ฉะนั้น ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทรัพย์เป็นของใคร ก็ต้องขึ้นพิจารณาในคดีแพ่งต่อไปครับ
น่ารักทุกคนเลยนะ เดี๋ยวไปเอารางวัลที่หนึ่งจากเจ๊นะ